Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเรามีข่าวมาอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมนะในเรื่องของเจ้าตัวเกม Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะวิอ่ามันจะมีแบบว่าในส่วนของข่าวใหม่นะครับที่แบบว่าเพิ่งจะอัปเดตล่าสุดเลยเป็นในส่วนของการเปิดเกมนะครับอย่างเป็นทางการนะอันนี้เป็นแบบว่า global launch นะท่านผู้ชมนะ global launch ในที่นี้คือหมายถึงว่ามันเปิดแบบทั่วโลกเลยนะครับ worldwide เลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศภูมิภาคต่างๆเช่นภูมิภาคอ่าอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ยุโรปเอเชียนะครับตะวันออกเฉียงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะท่านผู้ชมนะตะวันออกกลางอะไรอย่างนี้นะครับเอออันนี้ก็จะมีการอัปเดตมาใหม่นะท่านผู้ชมนะซึ่งมันเพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อประมาณวันที่วันที่หกหรือวันที่ห้าเนี่ยท่านผู้ชมนะน่าจะประมาณวันที่ห้านะครับวันที่ห้าคืนของวันที่ห้านะครับของเดือนตุลาสองพันยี่สิบสามนะฮะท่านผู้ชมนะอืม วันนี้เราจะมาอัปเดตกันเลยนะครับตอนนี้เขาเปิดเผยมาแล้วนะครับว่ามันจะเปิดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะหลายคนมโนนะครับว่าจะเปิดปีนี้จะเปิดปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปีนี้เพราะว่าอะไรนะ Apple Apple Store มัน list วันไว้อะไรอย่างนี้ที่จริงไม่ใช่นะครับอันมันเป็นเป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะแต่อันนี้นะครับเขาบอกมาเปรยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นแบบ Official เลยนะจากงานเปิดตัวในส่วนของ Call of Duty War อ่า Call of Duty Modern Warfare สาม นะท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็เขาก็เปิดในส่วนของเจ้าตัว Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะฮะอืมเราจะมาสรุปสั้นๆให้ฟังเลยนะครับอันนี้ผมก็ได้แหล่งข่าวมานะครับอยู่สองที่ ก็ยังไงขอขอบคุณเครดิตด้วยนะครับจากอ่าเพจ Official อย่างเป็นทางการเลยก็คือ Call of Duty Warzone Mobile นะครับเพจนี้นะมีคนอ่าผู้ติดตาม หนึ่งจุดสอง แสนคนนะฮะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็ในส่วนของเพจ In Game นะครับ In Game เขาแปลมาอีกรอบหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นแบบว่าอย่างเป็นทางการนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูก่อนนะครับอันนี้เพจทางการนะฝั่งขวามือจะเป็นเพจทางการนะครับนี่นะครับมันจะเป็นโพสต์ในส่วนของวันนี้นะฮะนี่วันนี้ตัวนี้นะครับอืมนี่อันนี้อันนี้อันนี้ผมดูไปแล้ว นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นงานเปิดงานเปิดตัวนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เขาจะบอกไว้นะครับ อ่าไม่ใช่สิมันอยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมก็ให้ดูก่อน เพราะว่าอันนี้มันเป็นคลิปนะครับคลิปให้ดูนี่ฮะเขาบอกว่าสปริงนะอันนี้ผมผมไม่สามารถเปิดดูได้นะเพราะมันจะมีในส่วนของเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเขาบอกว่าเป็นอ่าสปริงปี สองพันยี่สิบสี่นะท่านผู้ชมนะสปริงก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเขาจะบอกว่า flag out and survive the countdown นะท่านผู้ชมนะก็คืออ่า อ่านับเวลาถอยหลังรอเลยนะฮะในส่วนของ อ่าการเปิดนะครับการเปิดในส่วนของเจ้าตัว Call of Duty Warzone Mobile นะเขาบอกว่าจะ limit อ่า limited release นะท่านผู้ชมนะก็คืออ่าจะมีการเปิดตัวนะครับในภูมิภาคนะฮะตรงนี้นะ Region Regions Today นะครับอืมตอนนี้ก็เขาบอกว่ามีข่าวประมาณอาจจะมีการเปิดตัวในส่วนของ ห้าโมงเย็นนะครับท่านผู้ชมนะห้าโมงเย็นนะ ห้า พี เอ็ม นะครับ พี เอ็ม นี่คือจากเที่ยงหลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับอืมอันนี้ก็เขาก็จะบอกมานะมันเป็นไลฟ์สดนะครับอันนี้เขาก็บอกมาแล้วนี่ในคลิปนี่มันจะเป็นแบบว่าอ่าเล่นนี่เห็นไหมมันจะเป็นเล่นโชว์เลยนะเป็นเป็นวิดีโอ teaser เขาแหละนะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็จะสรุปด้วยตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาจะเขียนว่าสปริงสองพันยี่สิบสี่ตรงนี้นะครับเราดูไปไหมพี่ตรงนี้ผมก็ มา มาค้นหาดูนะครับว่าเฮ้ยพี่สปริงนี่มัน ประมาณเดือนไหนของภูมิภาคเขานะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้มันจะอิงที่ภูมิภาคอเมริกานะท่านผู้ชมนะเป็นหลักภูมิภาคอเมริกาคืออเมริกาเหนือนะครับอืมอเมริกาเหนือนะฮะ นี่เขาก็จะบอกว่าอ่ามีการเปิดตัวเมื่อเช้าที่ผ่านมาในการอัปเดตเคลื่อนไหวนะเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่คือเวลาบ้านเขานะครับก็คือกลางคืนนะคนดูนะตอนเย็นตอนเย็นเออนะครับ มีการเคลื่อนไหวต่างๆในรูปแบบแฟรนไชส์นี่เห็นไหม in game เขาแปลมาแล้วเผยตัวอย่างมาแล้วนะครับโดยนำเสนอ cinematic ก็คือไอวิดีโอฝั่งขวามือตรงนี้แหละนะครับมีการโชว์ gameplay ระหว่างการทดสอบให้เห็นด้วยนะฮะแล้วก็ Call of Duty เนี่ยนี่กำหนดตอนท้ายนะเขาบอกว่า Call of Duty Warzone Mobile มีกำหนดเปิดในช่วงบริการในช่วงฤดูใบไม้ผลิ สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเดือนนะครับประมาณนะถ้าตรงตรงตรงกับเวลาประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ มีนาคมถึง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับโดยมีการเปิดตัวรอบพิเศษให้แล้วนะครับในในบางภูมิภาคนะท่านผู้ชมนะมีเปิดเปิดตัวรอบพิเศษในที่นี้คือ เขาเปิดในประเทศอื่นนะอ่าหลักๆที่ผมที่ผมดูมาแล้วนะครับที่เขาเปิดในประเทศอื่นด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะมันจะมีอยู่หลายประเทศนะครับมีอยู่ประมาณห้าประเทศหลักๆนะอันนี้ผมผมหาข่าวไม่เจอแต่ผมไปเจอใน Twitter นะครับมันจะมีในส่วนของประเทศที่เป็น อ่าออสเตรเลียนะฮะท่านผู้ชมนะออสเตรเลียอ่าเออนี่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 ข่าวนี้ข่าวนี้เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วนี่นะฮะเขาจะอ่ามี limited release นะตรงนี้นะครับเปิดในส่วนของเอ่อโซนพิเศษนะท่านผู้ชมนะโซนพิเศษในบางภูมิภาคนะรอบพิเศษก็คือภูมิภาค ในส่วนของประเทศอเมริกาเอ้ยไม่ใช่อเมริกาออสเตรเลียนะครับตรงนี้ออสเตรเลียนะชิลีนะครับอืมนอร์เวย์นะครับแล้วก็สวีเดนนะท่านผู้ชมนะมีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ประเทศนะครับตอนนี้อยู่ใน Google Play Store แล้วก็ App Store ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับตอนนี้นะครับเปิดในส่วนของออสเตรเลียชิลีนอร์เวย์แล้วก็สวีเดนนะใครที่อยากเล่นก็ ย้ายภูมิภาคไปโหลดเอาหรือว่าดูคลิปด้านล่างก็ได้อันนี้ผมทำสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะสรุปสั้นๆง่ายๆให้ฟังเลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดในส่วนของรอบพิเศษนะครับให้เล่นนะครับในส่วนของประเทศออสเตรเลียชิลีนอร์เวย์แล้วก็สวีเดนนะอืมแล้วก็ส่วนที่สองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเปิดจริงๆนะคาดการณ์ว่าจะเปิดจริงๆในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับหรือว่าสปริง สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับก็จะอยู่ที่เดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนพูดง่ายๆคือเดือนสามถึงเดือนหกนะครับของปีหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้สำหรับสำหรับเจ้าตัวข่าวนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นข่าวแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับเพราะว่าผมอิงมาจากในส่วนของเพจ Call of Duty Warzone Mobile เป็นหลักนะนี่อันนี้เป็น Official นะมีเครื่องหมาย Verify ที่ถูกด้วยนะครับ อ่านะฮะแล้วก็ในส่วนของเอ่อจะอ่าเพจ End Game หน้านี้ผมก็อย่าลืมไปติดตามเขาไว้ด้วยนะครับนี่ผมก็ติดตามได้ทั้งสองเพจเนาะอ่าก็ขอขอบคุณแหล่งข่าวด้วยนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์วิธีการโหลดสำหรับใครที่อยากจะไปเล่นก่อนนะครับก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า